สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเนื้อหาส่วนประกอบหลักของโปรแกรม Scratch นะครับ เริ่มที่เมนูข้างบนครับ เรียกว่าแถบเมนูนะครับ ปุ่มแรกนะครับคือปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ มีหลายภาษานะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับ ปุ่มที่2ครับ ปุ่มแฟ้ม คือปุ่มบันทึกโปรเจกต์หรือปุ่มที่อัปโหลดไฟล์โปรเจกต์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ปุ่มที่3ครับคือปุ่มแก้ไข คือปุ่มที่กู้คืนไฟล์ก่อนหน้านี้นะครับ ปุ่มที่4ครับคือปุ่มบทเรียน เราสามารถเข้าไปเรียนบทเรียนได้ในนี้นะครับ เป็นบทเรียนสำเร็จรูป แบบนี้นะครับ เราสามารถทำตามขั้นตอนที่เขาบอกมาได้เลยนะครับ ด้านข้างครับ เรียกว่ากลุ่มบล็อกนะครับ มีบล็อกเคลื่อนไหว รูปลักษณ์ เสียง เหตุการณ์ บล็อกควบคุม บล็อกตรวจจับ ตัวดำเนินการ บล็อกตัวแปร บล็อกของฉันคือบล็อกที่เราสามารถสร้างบล็อกขึ้นมาเองได้นะครับ แถบเมนู costume ครับคือการตกแต่งตัวละครของเรานะครับ แถบเมนูเสียงนะครับ คือการตั้งค่าเสียงเซตค่าต่างๆนะครับ ต่อไปครับ ตรงกลางครับ คือพื้นที่ทำงาน หรือพื้นที่เขียนโค้ดให้กับตัวละครหรือเวทีนะครับ กดที่ตัวละครครับ เราสามารถเลือกวางโค้ดของตัวละครแต่ละตัวได้เลยครับ แล้วก็เขียนโค้ดให้เวทีมากดตรงเวทีตรงนี้ครับ แล้วสามารถเลือกโค้ดมาวางได้เลยครับ ด้านข้างครับ ตรงนี้ครับเรียกว่าเวทีครับ เราสามารถจัดฉากแต่ละฉากได้ตรงนี้ครับ ด้านล่างครับ แถบเมนูเวทีนะครับ คือการเพิ่มฉากหลังให้กับตัวเวทีนะครับ เพิ่มแบบนี้ครับ ฉากหลังก็จะขึ้นมาเลยครับ ตัวต่อไปครับ ข้อมูลของตัวละครนะครับ เราสามารถตั้งชื่อหรือเซตค่าตำแหน่งต่างๆของตัวละครได้นะครับ ด้านล่างครับคือ ช่องของรายการตัวละครนะครับ เราสามารถเพิ่มตัวละครได้หลายตัวนะครับ แบบนี้ครับตัวละครก็จะขึ้นมาเลยครับ เราสามารถเลือกแต่ละตัวได้ครับ ครับสำหรับเนื้อหาส่วนประกอบหลักของโปรแกรม Scratch ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ